ນີ້ ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ YUB AVERN. ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຢູ່ບ້ານເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ ຊິຕັດມັນຕົ້ນນີ້ແຫຼະເນາະ. ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຊ່ວງໄປຂຸດເນາະ ໄປຂຸດກໍຄືຢູ່ສວນທີ່ຂ້ອຍພານ້ອງຊາຍໄປຂຸດນັ້ນແຫຼະ ສວນມັນຕົ້ນບໍ່ນັດເນາະ. ເຮົາຂຸດແລ້ວກໍເຈະເອົາມາຮອດບ້ານຮອດເຮືອນເນາະ ແລ້ວກໍມາຕັດ ມາຕັດແບບນີ້ ແລ້ວກໍເອົາໄປຂາຍໃຫ້ເຂົາເນາະ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍມີຄົນຮັບຊື້ແລ້ວເນາະ ເຂົາຮັບຊື້ມັນຕົ້ນເນາະ. ຊາວບ້ານໃນບ້ານເຮົາເຂົາກໍມີຄວາມຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈຫັ້ນແຫຼະ ມາຕັດມັນຕົ້ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພື່ອແລກກັບເງິນ ພໍໄດ້ຊື້ເກືອແປ້ງນົວເນາະ. ເຖິງວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາຍັງມີໂຄວິດ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານຢູ່ເຮືອນເນາະ ຕ້ອງໄດ້ອອກໄປເຮັດວຽກ. ຖ້າເຮົາບໍ່ເຮັດວຽກ ເຮົາກໍບໍ່ມີແນວຊິກິນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ບໍ່ມີໃຜລ້ຽງ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ກຸ້ມຕົນເອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແມ້ແຕ່ເຮົາຈະຕັດມັນຕົ້ນຕໍ່ເນາະ. ນີ້ ເຮົາຕັດກະບາງສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ປະມານສ່ຳນີ້ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ສະໝ່ຳສະເໝີດອກ ບໍ່ຄືຈັກປັ່ນ. ເຮົາຕັດກໍພຽງນີ້ແຫຼະ ແຕ່ມັນກໍແຫ້ງໄວຢູ່ເນາະ. ນີ້ ເຫຼືອແຕ່ຫົວສຸດທ້າຍເລີຍ ຫົວມັນສຸດທ້າຍ. ມັນບາງຫົວມັນກະ ເນື້ອມັນດຳໆ ເຫັນບໍ່? ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ນີ້ຮຽບຮ້ອຍ ບັດນີ້ເຮົາຈະຕາກເລີຍແລ້ວນີ້ ຕາກເລີຍ. ນີ້ເຮົາຈະຕາກບາງໆ ໃຫ້ມັນແຫ້ງໄວ ຖ້າມັນໜາມັນຈະບໍ່ແຫ້ງງ່າຍ. ນີ້ແບບນີ້ ເຄ່ຍອອກໝ່ອງນັ້ນເລີຍ.
โอเค ส่ำนี้นี่ ตากไว้แบ บนี้แหละ เต็มหน้าบ้านหน้าเฮือนเลยเนาะ เขาตากมันต้น ชาวบ้านเขาก็มีความพยายาม เวลามีอันใดเขาฮับซื้อนี่ เขาจะตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจทำเนาะ คือตอนนี้ก็มีคนเขามาบอกมาสั่งว่าเขาซื้อมันต้น เขาก็เลยขุดมันต้นมาตากไว้แบบนี้อีก ถ้าเฮาบ่มีความพยายามในการซอกหาเงินก็บ่ได้เงินจักกีบ บ่มีเงินสิซื้อเกลือแป้งนัวเนาะ มีอันใดที่เขาฮับซื้อนี่ ต้องได้เฮ็ดได้ทำเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ อันนี้เขาก็ตากได้ 2-3 มื้อก่อนแล้วเนาะ นี่ มันต้นก็ค่อนข้างแห้งแล้วเนาะ นี่ แห้งดีแล้วนี่ เพราะว่าเฮาตัดด้วยมีดนี่มันจะบางแน่เนาะ มันแห้งไว 3-4 มื้อเฮาตากก็แห้งแล้วเนาะ เขาจะตากมันก็ใส่กระด้งเนาะ หรือว่าใส่สาดที่มันเก่าแล้วเนาะ นี่ หรือว่าใส่มุ้งนี่ บางคนก็ตากใส่มุ้ง แพบัดนี่มีแต่ว่าส่วนน้อยเนาะ เขาบ่ได้ซื้อหลาย เพราะว่าบ่มีเงินแน่หั้นแหละเนาะ นี่ อันนี้แม่นมื้อวานนี้นะ เขาเริ่มตาก วานนี้แหละ เขาตัด ยังบ่ทันแห้งปานใดเนาะ ที่จริงนี่เฮาตากมันต้นนี่ เฮาตากใส่กระด้งนี่มันแห้งไว ใส่แพบัดแบบนี้นี่ ลักษณะมันเอ้า มันต้นมันจะมีน้ำติดกันเนาะ ถ้าเฮาตากใส่กระด้งแบบนี้ นี่ ตากใส่กระด้งแบบนี้มันบ่ติดง่ายเนาะ แบบนี้มันแห้งดี แห้งไว นี่ ใส่สาดแบบนี้ก็คือกัน มันจะบ่แห้งง่ายเนาะ แล้วก็ใส่มุ้งแบบนี้ก็แห้งง่ายอีก นี่ ตากใส่มุ้งนี่ 2 มื้อหรือว่า 3 มื้อนี่ แห้งเบิดเลย นี่ เขาตากใส่มุ้ง นี่ ประเภทที่มันเป็นย่างนี่มันมีลักษณะการเอาแน่เนาะ มันบ่คอยแห้งง่าย ถ้าคือแบบมุ้งนี่บ่แม่นย่างนี่แห้งง่าย หรือว่ากระด้งเนาะ แล้วก็สาดแบบนี้ก็แห้งไวคือกันนะพี่น้องนี่ สาดที่เราสานเนาะ แห้งดี หน้าบ้านหน้าเฮือนนี่เต็มเลยแล้วแหละเขาตากมัน นี่น่าจะแม่น มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละเขามาซื้อเนาะ คนที่มารับซื้อมันต้นอันนี้ก็คือคนเวียดเนาะ นี่ ครอบครัวนี่ก็หลายเติบได้นี่ เห็นบ่ พี่ลงลุ่มเลยแหละเขาตากไว้ ฮอดลุ่มพี่ เนาะเอาสิย่างไปเบิ่งเลยเนาะ นี่ อันนี้ไผบัตรที่ใหญ่ที่สุดเลยนี่เขาตาก นี่ แต่ละครอบครัวแต่ละหลังคาเรือนนี่เขาต้องมีการขุดมัน ตากไว้นี่ คือแต่ก่อนนี่ฮอดฤดูตัดแคมเขาก็ตัดแคม ฮอดเขามาสั่งมาบอกมันต้นเขาก็ขุดมันต้นมาตาก แต่ก็มันต้นนี่ก็ ถ้าขุดหลายก็กินบ่กุ้มอีกเนาะ เพราะว่ามันต้นก็เป็นอาหารหลักของบ้านเฮาเนาะ บ่แม่นบ้านเฮาได้กินข้าวเหนียวสดๆนี่บ่แม่นต้องได้ป่นกับมันต้นเนาะ นี่ เขาก็ขุดส่ำใดส่ำหนึ่งเขาไล่ว่า ในปีนี้เขากินกุ้มนี่เขาจะสามารถขุดเอาไปขายได้ ถ้าว่าครอบครัวใดที่มันต้นบ่หลายนี่เขาจะบ่ขุดเอาไปขายเนาะถึงว่าจะได้เงินก็ตามเนาะ ต้องหาเงินด้วยวิธีอื่นมันต้นนี่ไว้เพื่อกิน สำหรับมันต้นที่เฮาตากแห้งนี่เขารับซื้อนี่โลละ1,000เนาะ โลละ1,000กีบ100โลก็ได้แต่100,000เนาะ ขายมันต้นก็บ่ได้เงินหลายดอก เนาะ เฮาเฮ็ดนี่เมื่อยขนาดใดเฮ็ดมันต้นเพราะว่าเฮาบ่มี เครื่องจักรเนาะ ขุดก็ด้วยมือเองเนาะแล้วก็ตัดก็ด้วยมือ อยู่ลุ่มมื้อนี้เขาก็ตากมันต้นคือกันนี่ ตากใส่มุงหรือว่าตากใส่ไม้พุ่งที่เฮาสานก็แห้งไวเนาะ มันแห้งกว่าเฮาตากบ่อนแพบัดต่างๆเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้การพามาเบิ่งวิธีตัดมันต้นหรือว่าตากมันต้นแบบบ้านเฮาเนาะ ที่ใส่ด้วยมือใส่ด้วยเหือแห้งเนาะ ก็น่าสิจบลงอยู่นี่แหละเนาะ ต้องขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมฝากกดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ เอาเนาะขอขอบใจ